ในเทศกาลประจำปี มีหญิงสาวคนหนึ่งมาเดินเล่นในงาน แล้วได้พบกับเพื่อนเก่าซึ่งมากับแฟน หญิงสาวชวนเพื่อนเก่าดูดวง แล้วหมอดูทักตนว่าตนจะรวย หลังจากนั้นแฟนของเพื่อนจึงเริ่มสนใจ หญิงสาวจึงมีการแลกไลน์กัน จนทั้งคู่ได้คบกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้
ค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูจะพาคิดเลขเร็วกันนะคะ วันนี้ครูจะใช้สูตรคูณง่ายๆเลยนะคะ อ้าวคนแรกเด็กหญิงหญิง
ค่ะ
2 คูณ 2เป็นเท่าไหร่คะ
2 คูณ 2เป็น 4ค่ะ
ถูกต้อง เด็กหญิงลี่4 คูณ 4เป็นเท่าไหร่คะ
เออ ไม่รู้ค่ะ
โจทย์ง่ายๆทำไมทำไม่ได้ล่ะคะนักเรียนเป็นแบบนี้เธอจะเลื่อนชั้นกับเขาได้หรือเปล่า
ณ เทศกาลประจำปี
อ้าวหญิงอ้าวลีเป็นไงบ้างสบายดีมากับใคร
เออสบายดีเหมือนกันมาคนเดียวเราไปดูหมอดูกันไหมอ่ะไป
ณ ร้านหมอดู 99
แม่หนู โอ้แม่หนูคนสวยมานั่งใครนั่งใครนั่งอยู่โอ้ แม่หนูเนี่ยหน้าตาสวยมากสดใสมาก จับให้แม่หน่อยสิลูกจับให้แม่หมอหน่อยสิคะ
อันนี้ละกันค่ะ
อ่า โอ้ แม่หนูจะรวยในอนาคตนะคะลูกนะ
ค่ะ
ของแม่หนูคนนี้มั่งสิลูก อืม อื นี่ นี่โอ้แต่คนนี้จะยากลำบากหน่อยนะลูกนะเออหนูต้อง แม่หนูไปนั่งเครื่องเสร็จนะลูกนะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะจูนใจเย็นก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดอก อะไรวะเนี่ย
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะ
มีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรคะ ฉันจะไปเมืองนอก ฉันไว้ใจเธอมากนะเธอเป็นลูกน้องที่ดี เธอทำงานได้ดีมากๆเลย เธอดูแลร้านแทนฉันได้ไหม จริงเหรอคะ จริง พี่ดูแลร้านจริงๆเหรอคะ ฉันไว้ใจเธอมากเลย เธอทำงานได้ดีมาก ฉันเชื่อว่าเธอต้องดูแลร้านแทนฉันได้ดีมากๆเลย ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ดีใจมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะค่ะพี่จะดูแลให้ดีที่สุดเลย ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะนี่ค่ะนะคะนี่ชาเขียว
เอ้าลีมาทำอะไรที่นี่
เธอจะทำอะไรได้ นอกจากจะเป็นเด็กเสิร์ฟเท่านั้นแหละการศึกษาก็ไม่มี จริงไหมอย่าไปสนใจมันเลยค่ะ
ผู้จัดการครับเชิญพบเสียทางนู้น
เดี๋ยวเรามานะ
เฮ้ยเรากลับมาพบกันได้ไหม
ฉันอยู่
นี่คุณทำอะไรของคุณกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไป
กลับเดี๋ยวนี้
ผมจะไปหาลี่ เงินมาสิ
ไม่มี เอาไปทำอะไร
จะเอาไปกินเหล้ากับเพื่อน
ไม่ให้ครั้งที่เราให้ไปตั้งเยอะ
ไม่ได้
แล้วเธอจะทำอะไรอ่ะ นี่มันเงินฉันนะหยุดเอามา
โอ้มีแค่นี้เองเหรอโธ่เว้ยน่าเบื่อมากเลย เราไปดูหมออีกครั้งไหมเผื่อหมอแม่หมอจะทักคุณว่าคุณจะรวย
ก็ดีนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉันจะรวยตอนไหน ไปเลยรีบไปเลย
ป่ะ ครับ
แม่หนูเลือกไพ่ให้แม่สิลูก
เอาใบนี้แล้วกันค่ะ
แม่หนูได้ใบนี้มา หนูดวงไม่ดีนะลูกปีนี้น่ะ หนูต้องสะเดาะเคราะห์นะคะ
ไหนปีที่แล้วบอกหนูจะดวงดีไงคะ
เอาก็ปีนี้หนูดวงมันตกนี่ลูก
ต้องสะเดาะเคราะห์ก่อนจะสะเดาะเคราะห์ฉันจะสะเดาะแกก่อนนี่แหละ ฉันจะประกาศให้โลกรู้ว่า แม่หมอคนนี้เป็นคนชั่วคนโกหก
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แม้หญิงสาวจะเรียนเก่งเพียงใดแต่ขาดการวิเคราะห์ ไตร่ตรองให้ดี เชื่อในคำพูดของหมอดู เชื่อในโชคชะตามากเกินไป และไม่ยอมทำอะไรเลย รอคอยให้โชคชะตานำพา หล่อนจะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ แต่เพื่อนของหญิงสาว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มีความมุ่งมานะขยันหมั่นเพียร หล่อนเชื่อว่า โชคชะตาอยู่ที่การกระทำของหล่อน หล่อนจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง แม้ว่าหล่อนจะเรียนไม่เก่ง แต่หล่อนมีความพยายามอย่างมาก นั่นทำให้ชีวิตของหล่อนประสบความสำเร็จ
ละครหนังสั้นคุณธรรม เรื่อง หลงผิดคิดว่ารวย กับหมอดูเฮงซวยผู้ชี้ทาง ขอจบการแสดง ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ